สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการสอนบาสโลบประกอบเพลงระบำยอดหญ้านะคะ เดี๋ยววันนี้ครูไอซ์จะมาสอนสเต็ปง่ายๆของบาสโลบนะคะ โดยเพลงนี้เราจะใช้ทั้งหมดสามสเต็ปค่ะสเต็ปแรกนะคะ เริ่มเลยนะคะ ก้าวไปทาง ด้านขวามือค่ะ สี่จังหวะนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หันหลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หันหน้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นหน้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า แตะ เก้า แตะ นี่คือสเต็ปที่หนึ่งนะคะ ทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก้าวไปทางขวาก่อนค่ะ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หันหลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หันหน้าค่ะ สอง สาม สี่ ขึ้นหน้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า แตะ เก้า แตะ อันนี้คือหนึ่งสเต็ปนะคะ ที่บอกว่าเป็นหนึ่งจังหวะนะคะ พอจังหวะที่สองนะคะ ตรงจะขึ้นเนื้อเป็นท่อนระบำยอดหญ้านะคะ ให้เอามือไว้ข้างแก้มเท้าเอวค่ะ ย่ำเท้าหมุนรอบตัวนะคะ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด แปดจีบแล้วแตะเท้าหน้านะคะ กางมือออกไปค่ะ หนึ่ง สอง ไป สาม สี่ ห้า นะคะ กลับค่ะ เอามือแปะข้างแก้ม หมุนกลับแปดจังหวะเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด จีบสองมือค่ะ เอามือตั้งขึ้นมาค่ะ ไป ช้าสองเร็วสามค่ะ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด สองข้างนะคะ นี่คือจังหวะสเต็ปที่สองค่ะ ได้กันไหมเอ่ย ลองทวนอีกหนึ่งครั้งค่ะ หมุนไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด นี่คือสเต็ปที่สองนะคะ ในเพลงนะคะ ส่วนสเต็ปที่สามนะคะ จะเป็นท่าย่ำนะคะ สามทิศนะคะ โดยเป็นกลาง ข้าง กลาง ข้างนะคะ สลับกันไปนะคะ จังหวะแรกเริ่มไปทางขวาก่อนเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม แตะนะคะ ไป หนึ่ง สอง สาม แตะ หันค่ะ หนึ่ง สอง สาม แตะ กลับมาตรงกล หนึ่ง สอง สาม แตะ นะคะ นี่คือจังหวะท่า step ที่สามทวนอีกหนึ่งครั้งค่ะ ไป หนึ่ง สอง สาม แตะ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 นะคะ เป็นจังหวะ step ที่สามค่ะ ที่เราจะใส่ในระบำยอดหญ้ากันนะคะ อันนี้การฝึกง่ายๆ เดี๋ยวลองไปทดลองฝึกกันแล้วเดี๋ยวเราลองเข้าเพลงกันเลยนะคะ ส่วนจังหวะท่าออกนะคะ เราจะใช้เป็นการ ดีดมือสองข้างนะคะ ออกนะคะ ด้านข้างตรงจังหวะตอนออกแล้วก็ใส่ step ทั้งสาม step ได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเข้าเพลงกันเลยค่ะ